คนดูหลายท่านคงจะสงสัยใช่ไหมครับว่าเมื่อเมื่อสักครู่ผมทำอะไรนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ จะเป็นท่าบริหารนะครับ แก้กระดูกสันหลังทับเส้นประสาท ทุกท่านคงจะงงใช่ไหมล่ะครับ ท่านไหนที่ ไม่เคยเห็นนะครับท่าบริหารแบบนี้ก็คงจะงงๆนะครับว่า พ่อค้าทำอะไรผม ทำอะไรผมได้มาจากไหนนะครับ เดี๋ยวขอเล่านะครับขอเล่า ประสบการณ์จริงนะครับที่ ผมเคยพบเจอมานะครับคือเมื่อก่อนผมเป็นกระดูกสันหลังทับเส้นประสาท ก็จะปวดขาชานะครับชา ชามาตั้งแต่นะครับปลายเท้ายันสะโพก ยันหลังนี่เลยนะครับคือ ทำอะไร ไม่ได้เลยจากคนที่ เคยวิ่งเตะบอล เดินเหินคล่องแคล่วนะครับกลับกลายเป็นคน แทบจะพิการมาพักหนึ่งนะครับพักใหญ่เลยนะครับ ก็ วิธีรักษา นะครับช่วงที่เป็นใหม่ๆไปนวดกินยาหาหมอ ฉีดยานวดนะครับ แค่ทุเลานะครับไม่หายนะครับผม อ่าก็ไปหาหมอ หมอแนะนำให้ผ่านะครับผมแต่ปรากฏว่าผมไม่ผ่านะครับก็จะใช้วิธี อ่าไปนวด อ่าช่วงนั้นลูกชายนะครับอายุก็จะอ่า ลูกชาย อายุประมาณสักสิบขวบสิบขวบสิบเอ็ดขวบนะครับก็ ก็คือจะให้เขาเหยียบขาให้นะครับ ให้ลูกชายเขาเหยียบให้นะครับอาอาทิตย์หนึ่งก็จะเหยียบสักสองสามวันถึงสามารถลุกลุกมาขายของได้สามารถ ออกไปทำงานได้นะครับ ก็อยู่มาวันหนึ่งนะครับไปเจอใน YouTube เอ่อน่าจะเป็นคลิปของตำรวจนะครับตำรวจเขาเป็นคนสกลนะครับน่าจะเป็นตำรวจชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับผมลืมไปแล้วนะครับผมถ้าเจอเขาก็อยากจะขอบคุณเขา นะครับอยากจะขอขอบคุณเขามากๆเลยนะครับที่มาทำคลิปนะครับเพื่อ เพื่อเป็นทานนะครับ <laughs> สำหรับคนที่เป็นโรคนี้นะครับกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทนะครับไม่ใช่เรื่องธรรมดาถ้าไปหาหมอ หมอแนะนำให้ผ่านะครับ ผมมาเจอสูตรนี้ผมไม่ต้องผ่าและ ผมก็หาย มาจนถึงทุกวันนี้นะครับผมสามารถวิ่งออกกำลังกายสามารถ ออกไปเตะบอลนะครับหรือสามารถออกไปทำกิจกรรม อะไรก็ได้ <laughs> นะครับ ด้วยท่านี้เลยนะครับผมด้วยท่านี้เลยเอามานะครับผมมาเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าผมทำอย่างไรผมถึงหายปวดขานะครับคือปวดนี่ชาไปหมดเลยนะครับ เวลานอนเวลาถ้าเป็นหนักๆเวลานอนก็คือนอนก็คือนอนไม่หลับขยับตัวไม่ได้ มันจะปวดขึ้นมาโดยทันทีถ้าเวลาเราขยับตัวนะครับผมเอามา อันดับแรกนะครับ ถ้าใครที่เป็นกระดูกสันหลังทับเส้นประสาท หมอต้อง วินิจฉัยมาก่อนนะครับว่าท่านเป็นกระดูกสันหลังทับเส้นประสาท ท่านทำแบบนี้ท่านหายอย่างแน่นอนนะครับผมเอาแบบทำแบบนี้เลยนะครับ เอามือนะครับเอาตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ ดันตรงนี้นะครับแล้วก็ถางขาออก ถางขาออก แล้วล็อกให้ตึงนะครับแขนให้ แขนให้ตึงให้ตรงๆแบบนี้นะครับแล้วโยกแรงๆเลยนะครับผม โยกไปเลยครับโยก แบบนี้เลยนะครับผมโยกแบบ แรงๆเลยนะครับถ้าใครที่ทำทีแรกนะครับใครที่เป็นหนักๆก็ทำทีแรก ตรงหลังเรานี่นะครับตรงหลังเรา จะรู้สึกว่าเสียงกระดูกจะดังพรวดนะครับนั่นคือได้ผลทำแรงๆเลยนะครับแล้วก็ทำให้ได้บ่อยๆนะครับ แล้วท่านจะหายจากกระดูกสันหลังทับเส้นประสาท นะครับ ตามนั้นครับผมอันนี้เล่าจากประสบการณ์จริง นะครับผมคือไม่คือว่า ไม่ได้เล่าเพราะคำบอกเล่าเพราะว่าเห็นในคลิปมาเขาบอกอย่างนี้อย่างนี้อันนี้คือประสบการณ์จริงนะครับสามารถใช้ได้จริงนะครับผมท่านไหนนะครับ ที่เป็นอยู่นะครับอยากให้ทดลองใช้ดูนะครับ ได้ผลหรือไม่ได้ผลอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกับพ่อค้าด้วยนะครับหรือถ้าบางคนทำแล้วไม่ได้ผล ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแต่ว่าที่ผมทำคือได้ผลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกวันนี้ไม่ต้องไปเหยียบ ไม่ต้องไปนวดนะครับก็คือไม่ต้องให้ลูกเหยียบแล้วก็ไม่ต้องไปนวดนะครับผมไม่ต้องทรมานอีกต่อไปนะครับ อ้าวหาก ทุกท่านนะครับเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อค้าด้วยนะครับให้กับผมด้วยนะครับช่อง Uthai Sell นะครับผม นะครับผมก็จะพยายามหานะครับคอนเทนต์ที่มีสาระดีๆ แบบนี้มาให้กับทุกคนได้รับได้ชมกันนะครับผมแล้วก็พบกัน ตอนไลฟ์สดขายของนะครับผม ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ